สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเป็นเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ที่ว่าหาได้ยาก และเป็นของที่มีนะพุทธคุณที่ดีมาก และมีน้ำหนักเบาขนาดเล็กนะครับ นั่นก็คือเป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หรือพระภาวนาโกศลเถระ หรือเจ้าคุณเฒ่านะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามของท่านผู้สร้างแล้วกันนะครับ เพื่อเผยแผ่พุทธคุณและบารมีของท่านนะครับ สำหรับหมากทุยลูกนี้นะครับ เราดูดีๆนะครับ จะมีการพอกนะครับ พอกผงพอกอะไรสูตรของท่านนั่นแหละครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นเป็นแดงๆเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยดูครับ อันนี้คือเนื้อจริงนะที่ผมลงกล้องให้ดูประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะมีความเก่านะครับ หมากทุยเนี่ยนะครับ เราดูขนาดเห็นไหมครับ จะเล็กมากนะครับ เล็กเท่ากับเหรียญบาทเหรียญบาทเนี่ยนะเราเหรียญบาทวางอย่างนี้นะบางทีจะเอาเหรียญบาทวางแบบนี้ เทียบกันให้ดู ก็ประมาณเหรียญบาทนะฮะประมาณเหรียญบาทเรามาดูว่า ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ผมรู้ว่าหมากทุยวันนี้นะมีความเก่านะครับนะเรามีรูตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับ เราส่องดูเลย เห็นไหมครับ จะเป็นรูลงไปน่าจะอุด น่าจะมีอุดผงหรืออุดชันลงตามสูตรของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ซึ่งหมากทุยเนี่ยนะครับ ท่านจะสร้างโดยหมากทุยที่ตายพาย จะให้ลูกศิษย์ขึ้นไป และจะมีวิธีการขึ้นแบบไหนผมก็จำไม่ได้นะผมอ่านมาแล้วผมจำไม่ได้ แต่ผมรู้ว่าเป็นหมากที่ตายพายนะครับนำมาแล้วก็เอามาทำนะฮะประวัติอย่างอื่นทุกท่านก็ไปหาอ่านศึกษาได้นะครับ เพราะว่าคนที่เขารู้จริงๆเนี่ยเขาจะทำให้เราอ่านเลยนะครับ อันนี้ผมก็เป็นครูพักรักจำแต่ผมก็ดูลักษณะความเก่าเอานะฮะหมากทุยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหมากทุยที่มีความเก่านะถ้าเป็นตัวจริงนะผมว่านะหมากนี้นะครับ เป็นตัวจริงนะไม่ใช่ตัวเล่นๆนะเพราะว่าโดยส่วนมากหมากทุยเราจะเห็นเป็นแบบถักเชือกเห็นไหมฮะแต่ถ้าเป็นเปลือยแบบนี้มาเนี่ยนะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยเป็นรอยย่นของกระดาษสาเห็นไหมครับปริแบบนี้นะเขาจะพันด้วยกระดาษสาแล้วจุ่มพอกผงพอกอะไรนะฮะเนี่ยพอกรักอะไรตามสูตรท่านแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะ ผมให้ดูเป็นพอหอมปากหอมคอนะ ผมก็ไม่ได้เก่งมาก แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูว่าลักษณะแบบเนี้ย นะ มีความเก่าแน่นอน นะครับ แล้วก็เนื้อหาอย่างนี้แล้วก็ เนื้อรักต้องแห้ง เวลาสัมผัสต้องมีความฉ่ำนะครับ ผมไม่รู้ว่าพอกยังไงนะ แต่ผมรู้ว่าผมชอบนะ จึงนำมาลงให้ทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางการศึกษาร่วมกัน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ